แอฟทักษอรแฟนก็มีทองก็ได้คว้ารางวัลใหญ่ทอง 30 บาท ได้รางวัลใหญ่ 2 ปีซ้อน งานเลี้ยงปีใหม่ของมาดามแป้ง แถมยังมีนนกุลเนี่ยเคียงข้างอีกด้วย มาดามนัดปาร์ตี้งานปีใหม่บ้านมาดามแป้ง ที่จะเชิญเหล่านางเอกซุปตาร์คนสนิทข้ามช่องมาร่วมรับประทานอาหารสังสรรค์พร้อมหน้าเป็นประจำทุกปี ปีนี้ก็เช่นกัน มีทั้งอั้มพัชราภา แอนทองประสม แอฟทักษอร ซิริต้าเจนเซ่น นุ่นวรนุช แนทมิเรีย เชอรี่เข็มอัปสร โดยเฉพาะปีนี้มีการต้อนรับน้องใหม่อย่างนนกุล ชานนท์ที่ควงคู่มากับสาวแอฟทักษอร โดนพี่ๆแซวน่าเอ็นดู โดยเฉพาะอั้มพัชราภาเจอนนกุลกับสาวแอฟไลฟ์สดก่อนเริ่มงานปาร์ตี้ปีใหม่กำลังชวนแฟนๆมาดูละคร หารักด้วยใจเธอตอนหนึ่ง สาวอั้มพัชราภาเดินผ่านมาพอดี สาวแอฟได้ชวนพี่อั้มเป็นเกียรติรับเชิญ มาในไลฟ์ช่วยโปรโมทละครให้น้องหน่อยค่ะ ซึ่งอั้มก็ยิ้ม ถามว่าเรื่องอะไร หนุ่มนนกุลเนี่ยก็ตอบว่าหารักด้วยใจเธอครับ อั้มก็แซวนนกุลว่าแล้วเจอหรือยัง นนกุลก็ตอบว่าเจอแล้วทำเอาสาวแอฟเนี่ยเขินบอกเจอแล้วเสื้อเขียว สีเสื้อของอั้มพัชราภานั่นเอง พร้อมทั้งอั้มสวมกอดแอฟเขินกันไปหมดเลยทีเดียว อั้มก็ได้ช่วยฝากละครให้น้องด้วย อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไหมคะ
ละครเรื่องอะไรคะพี่เขาไม่ได้ดูหรอกค่ะ
หารักในใจเธอ
อะไรนะ
หารักในใจเธอ
หารักในใจเธอเจอหรือยังคะ
ครับ ครับเจอแล้วครับ
เจอแล้วเหรอคะ
เจอแล้วเสื้อเขียวค่ะ
โอเคค่ะฝากละครนะคะ
ขอบคุณครับพี่อ้ำขอบคุณครับ
ได้พี่อ้ำมาแซว
ครับเป็นความโชคดีเนาะ
ปากแดงมาก
ไม่แดงนี่ ก็ฝากละครของเราสองคนเนี่ยนะครับก็ สองทุ่มครึ่ง เวลาเดิมเนาะ
ใช่ค่ะนี่อีก2 นาทีค่ะ
ใช่ GMM 25
ฝากด้วยค่ะเดี๋ยวเราสองคนไปดูย้อนหลังนะคะ
ครับ อีกแล้ว
แต่ว่าคืนนี
อีกแล้ว
้น่ารักเลยนะ
ใช่ ลองทดลองเป็นแฟนกันวันแรกนะครับของหยินกับเชนนะครับผม
ไปดูนะคะว่าหลังจากเรา เวิร์กช็อปกันอย่างดี
จะเป็นยังไงต่อนะ
<laughs> ช่วยไหมเวิร์กช็อปช่วยไหม
ครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ rerun สี่ทุ่มครึ่ง นะครับผมที่วิวนะครับ and for Chinese fans you can watch on Tencent Video or Youku จะพูดอะไรหน่อยครับ
ฝากด้วยค่ะ
อีก2 นาทีอีก2 นาที
2 นาที
2 นาที ขอบคุณนะครับพี่ปั้น
ไม่กล้าอ่านอ๋อสวัสดีค่ะพี่ปั้น
ไหนครับตอบคำถาม อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวใน งานปีใหม่ใช่ไหม ดินเนอร์ปีใหม่ของคุณแป้งเดี๋ยว พี่แอฟจะร้องเพลงในงานนี้ด้วยนะครับผม
ไม่ ไม่เดี๋ยวรอดูคลิปนนท์ร้องเพลง
ไม่งั้นผมไม่ลองนะไม่งั้นผมไม่ลองนะ
ก็แอฟร้องไม่เป็นถ้าแอฟร้องเป็นแอฟร้องไปนานแล้วแอฟร้องตั้งแต่ปีแรกเลย
ไม่ต้องเขา ไม่ ฮะร้องตั้งแต่ปีแรกเหรอ
หมายถึงถ้าร้องเป็นร้องไปตั้งแต่ปีแรกแล้ว
ไม่ผมหมายถึงว่าไม่เป็นไร
ถ้าแอฟรอดมาหลายปีขนาดนี้แปลว่าแอฟร้องไม่ได้จริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา แค่อยากฟัง
พาไปเรียนร้องเพลงหน่อยสิ
เราแค่อยากฟังเสียง
พาไปเรียนร้องเพลงแล้วเดี๋ยวจะ
ได้ไม่วันนี้
ไม่เดี๋ยวปีหน้าแก้ตัว
ไม่ทุกคนเป็นพยานนะครับผมจะบอกทางโต๊ะอาหารด้วยว่าถ้าเกิดพี่ไม่ลองผมไม่ลองนะ
ได้ไม่มีทาง
เนี่ย ผมบอกเลยผมเป็นน้องใหม่ผมต้องการ
ไม่ได้ กับน้อง
คนที่มางานนี้ เจิมให้ผมก่อน ไม่ผมบอกเลยทุกคน นะครับ
แบบจะลงอะไรอ่ะเนี่ย
เนี่ย ครับก็เดี๋ยว นั่นแหละฮะ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากละครเลยด้วยนะครับเจอกันนะครับทุกคน
เท่านั้นยังไม่พอค่ะสาวอั้มเนี่ยก็ยังได้โพสต์คลิปลง IG Story บอกต้อนรับน้องใหม่นนกุลด้วยในงานปาร์ตี้ปีใหม่บ้านมาดามแป้งแถมมีช็อตลุ้นนนกุลร้องเพลงคู่ชีวิตของค็อกเทลให้แอฟด้วยจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
แอฟเร็ว
อ่ะพร้อมนะมองไว้มองไว้
พร้อมยังเร็วเพื่อ
มองไว้มองไว้
ให้เร็วให้เร็ว แอฟจับไมค์ดิ ไม่ได้ โอ้โห โอเคขอรับไปอย่าอัพร้องให้แต่แอฟ
ก่อนจะถึงนาทีสำคัญจับของขวัญปีใหม่รางวัลใหญ่ทอง 30 บาท มูลค่าถึง 1 ล้านบาทกันเลยทีเดียว แถมยังมีกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาหรูทั้ง Hermes Dior Rolex ให้ลุ้นใครจะดวงดีดวงเฮงคว้าไป งานนี้เพื่อนๆนางเอกโพสต์โมเมนต์ผู้ที่ได้รางวัลใหญ่คือแอฟทักษอรคว้าทอง 30 บาท แล้วยังได้กระเป๋าแบรนด์เนมไปด้วย อั้มโพสต์คลิปลง IG Story ดีใจกับแอฟเหล่านางเอกแห่ยินดีแอฟแถมบอกที่หนึ่งทุกปีแฟนก็มีกระเป๋าก็ได้ทองก็ได้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ของเขาแรงมาก อ้าวพี่แอฟสนาสิทธิ์เหรอครับพี่แอฟสนาสิทธิ์เลยเหรอ
คุณแอฟได้เหรอปีที่แล้วมารางวัลที่หนึ่ง
พี่แอฟครับได้เงินทองคำมูลค่า1 ล้านบาทครับ ส่วนพี่แอ กังหันชัยกงครับพี่แอนกังหันชัยกงครับ
แอฟคิดถึงทุกปีอ่ะ เหนื่อยลุ้นมากเลยเนี่ย
สัมภาษณ์พี่แอนหน่อยฮะสัมภาษณ์พี่แอนก่อนฮะ
แฟนก็มีกระเป๋าไอ้ทองก็ได้
พี่แอนครับพี่แอนจะพูดไหมฮะ คือเหนื่อยเหนื่อยฟรีอ่ะ แกพี่แอฟทักษอร พี่ต๊อกไม่เกี่ยวฮะ
สามารถเลยค่ะ น้องนนท์มาช่วยถือ น้องนนท์มาช่วยถือเลยค่ะ ของพี่แอฟได้ค่ะลูก
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโชคดีมากครับ พี่ต๊อกซับน้ำตาไหม
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านสาวแอฟทักษอรเนี่ยโชคดีมากๆเลยทีเดียวค่ะเมื่อทางด้านมาดามแป้งจัดงานเลี้ยงปีใหม่ทำให้มีเหล่าบรรดาเพื่อนๆเนี่ยไปร่วมอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะแล้วงานนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสาวแอฟทักษอรนั่นเองที่เรียกได้ว่าก็ควงหนุ่มนนกุลไปเปิดตัวกับเหล่าบรรดาแม่ๆกับหัวหน้าแก๊งอย่างมาดามแป้งและอั้มพัชราภานั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็มีแต่โมเมนต์น่ารักน่ารักกันเลยทีเดียวนะคะแต่ที่โชคดีไปกว่านั้นนั่นก็คือสาวแอฟทักษอรเนี่ยก็จับฉลากได้รางวัลใหญ่ทอง30 บาทกันเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่มากๆแล้วสาวแอฟเนี่ยก็ได้รางวัลใหญ่ถึง2 ปีซ้อนด้วยกันเลยทีเดียวละค่ะโดยงานนี้เนี่ยก็มีทั้งโมเมนต์ของสาวแอฟและนนกุลเนี่ยเรียกว่าร้องเพลงคู่กันอีกด้วยเรียกได้ว่าทางสาวอั้มเองเนี่ยก็เชียร์แล้วก็ลุ้นหนักมากๆเลยทีเดียวละค่ะสำหรับคู่นี้มารอลุ้นติดตามกันต่อไปค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีการสัมภาษณ์ถึงนนกุลถึงเรื่องประเด็นพวกนี้ด้วยเป็นยังไงก็รอติดตามทางด้านเพจมาดามเม้าท์กันได้เลยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ